สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ใครที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภลองเข้ามาเช็คดวงดูได้นะคะ ว่าในช่วงเดือนนี้ดวงของท่านจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครดวงหนึ่งนะคะหรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line Nunyuwadee นะคะ ก็จะใช้วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของท่านในการทำนายนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคม 64 นี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ เรื่องที่โดดเด่นของท่านในช่วงเดือนมีนาคม จะเป็นในเรื่องของขั้นของตำแหน่งนะคะ แล้วก็เรื่องในเรื่องของ คนรักในเรื่องของความรักนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานก่อนละกัน ดวงบอกว่าช่วงเดือนมีนาชาวราศีพฤษภเนี่ยท่านใดที่กำลังรอโอกาสในเรื่องของการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือรอในเรื่องของความก้าวหน้าการเติบโตในสายงานที่ท่านดำเนินอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสมีมุมที่ดีในเรื่องของขั้นของตำแหน่ง มีโอกาสได้รับผลบางอย่างทางการงาน มีโชคเรื่องงาน คาดหวัง ทางการงาน คาดหวังที่จะเติบโตในเรื่องของงาน ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่คาดหวัง หรือดวงโชว์มาว่า คุณมีโอกาสที่จะดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วมันเป็นไปตามที่คิดตามที่หวัง มีคนให้การ support สนับสนุนหรือได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของงานตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าจะเกิดสิ่งดีๆทางการงานนะคะ แล้วก็เรื่องงานก็จะขยับขยาย มีงานเพิ่มขึ้น งานเยอะขึ้น งานมากขึ้น หรือได้รับภาระความรับผิดชอบที่มัน ใหญ่หลวงมากขึ้นได้รับภาระผิดชอบที่มันหนักมากขึ้นนะคะ แต่ดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รับผลในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานเข้ามาละกัน หรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้น มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมมากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะได้เข้าไปร่วมในพิธีมงคลสมรส หรือเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงชะตา นะคะ ดวงเนี่ยนะคะจากดวงดาวดวงหนึ่งมันแปลได้หลายอย่างนะคะ ก็ชาวพฤษภเนี่ยดวงก็ยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยก็มีโอกาสมีโชคทางการงานเข้ามาไม่โชคในเรื่องของความก้าวหน้า ไม่โชคในเรื่องของขั้นตำแหน่งก็จะเป็นโชคในเรื่องของ มีเพื่อนร่วมงานที่ดี เกิดเพื่อนใหม่ เกิดกัลยาณมิตรใหม่ๆ เกิดสังคมใหม่ นะคะ การงานขยับขยาย เอาเป็นว่าเรื่องงานจะเกิดมุมที่ดีทางการงานให้กับตัวคุณสำหรับชาวราศีพฤษภ ท่านใดที่ไม่มีงานทำตกงานเนี่ย ก็ลองหางานนะคะ สมัครงานทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือหางานออนไลน์ หรือลองเชื่อในเรื่อง เชื่อในใจ เชื่อในสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย ก็คือลงมือทำไปเลย นะคะ มีโอกาสก่อรายได้ ก่อผลกำไรได้ดี แล้วก็เรื่องงานท่านใดที่ค้าขายออนไลน์ ทำธุรกิจออนไลน์ทุกชนิดเนี่ย มีโอกาสปังนะคะ หรือว่ามันเรื่องงานออนไลน์ก็คือออเดอร์เยอะขึ้นนะคะ หยิบจับงานบางอย่างแล้วมัน ถูกสเปค มันก่อผลกำไรได้ดีกับเรามากขึ้น เป็นในลักษณะนี้ก็ได้สำหรับชาวราศีพฤษภ อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องโดดเด่นของท่านจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ดวงมันโชว์มานะคะ ก็ความรักของชาวราศีพฤษภคนโสด เป็นช่วงที่เนื้อหอมมากๆ ต่อเพศตรงข้ามมีเสน่ห์นิยมมากๆนะคะ ใครเห็นก็คืออยากที่จะเข้ามาทักทาย อยากที่จะเข้ามารู้จัก อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับตัวคุณ นะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าโสดมีโอกาสมีคู่ มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้คบหานะคะ แล้วก็มีโอกาสเจอคนที่มีขั้นมีตำแหน่ง หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาให้พูด คุย เจอรักออนไลน์ก็ได้ เจอรักแปลกๆก็ได้นะคะ แล้วก็คนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าจะได้โชคจากคู่ครองคนรัก คนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือดี มีโอกาสมีธุรกิจร่วมกันกับคู่ เกิดงานร่วมกันกับคู่นะคะ หรือลงทุนทางการงานบางอย่างร่วมกันกับคู่แล้วเกิดผลกำไรเข้ามา ชาวราศีพฤษภดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสเกิดคู่ธุรกิจคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนกับใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยสุขภาพเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองวิงเวียนศีรษะมดลูกระบบสืบพันธุ์แล้วก็สิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ ดวงชาวราศีพฤษภต้องระวังคดีความมีโอกาสมีคดีความการถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบ นะคะ ถูกนินทาว่าร้ายถูกใส่ร้ายป้ายสีทำอะไรต้อง รอบคอบต้องระมัดระวังให้มาก ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของการ ค้าการขายที่มันเป็นนิติกรรมคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนต้องลงเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดี เขียนตกลงผลประโยชน์กันให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนเลยนะคะไม่งั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหาในภายหลังได้นะคะ ดวงมันมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง ในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในที่นี้เช่น ถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงิน ให้คนรู้จักหยิบยืมเงินเนี่ย มีโอกาสที่จะไม่ได้คืน แม้เขาจะไม่ตั้งใจที่จะโกงคุณ แต่ด้วยเหตุที่ว่าเขาไม่มีให้ หรือเขาไม่อยากให้อะไรก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะถูกโกง ถูกหลอกในเรื่องของตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะคะ ดวงมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน มีปัญหาในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ต้องดูต้องระมัดระวังต้องรอบคอบอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า คุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่ผู้ชายแข็งข้อผู้ใหญ่ผู้ชายชอบจ้องจับผิดทำอะไรต้องยอมไม่เช่นนั้นมีปัญหาหัวหน้างานก็ได้ นะคะคุณพ่อก็ได้ญาติพี่น้องบางคนก็ได้ที่เขาเป็นผู้ชายอายุมากกว่าคุณมีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชาย เกิดขึ้นหรือญาติผู้ใหญ่ผู้ชายบางคนเจ็บป่วยนะคะดวงมันโชว์มาประมาณนี้ก็อ่านตามภาพดวงที่โชว์มา ต่อมาชาวราศีพฤษภนะคะดวงยังบอกอีกว่าจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องบางคน มีเรื่องให้เหนื่อยใจกับเพื่อนฝูงบางคนเกิดขึ้นนะคะหรือมีเหตุให้เราต้องเอาใจไปกังวลกับเพื่อนกับฝูงบางคน กังวลกับเพื่อนร่วมงานมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์ การเหนื่อยใจตรงนี้คือ1รู้สึกว่ามันผ่อนต่อไปไม่ไหวแล้วผ่อนบ้านไม่ไหวผ่อนรถไม่ไหวนะคะ คือมันแบบว่ามันกระชั้นชิดเกินไปมันจวนตัวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็คือโดยภาพรวมเนี่ยเรื่องหลักทรัพย์จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับหลักทรัพย์มีเรื่องให้วิตกกังวลหรือบางท่านเนี่ยก็คือพยายามในการดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์มาอยู่ นะคะก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งสองกรณีคือเหนื่อยใจคือได้มาแล้วมันเหนื่อยใจหรือ ท่านใดที่ไม่มีหลักทรัพย์เนี่ยก็คือพยายามที่อยากจะได้มาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะท่านใดที่มีบุตรมีบริวารมีลูกมีหลานนะคะลูกหลานให้การช่วยเหลือดีลูกหลานจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทอง เขาหยิบยื่นเงินให้ได้เงินจากบุตรได้เงินจากลูกจากหลานเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็สิ่งที่ต้องระวังกับสิ่งที่โดดเด่นก็จะมีประมาณนี้สำหรับดวงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ